สวัสดีครับ ผมนายแพทย์มานิต วัชชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ ในคนที่เกิดเป็นโรคโควิด -19 ทำไมบางคนมีอาการรุนแรง และบางคนไม่มีอาการหรือมีอาการน้อย ท่านผู้ชมครับ ในขณะที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นั้น เมื่อเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคโควิด -19 เข้าสู่ร่างกายของคนเรา โดยมันจะเข้าสู่ทางเดินลมหายใจ ตรงบริเวณผิวของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั้น มันจะมีปุ่มยื่นออกมา ปุ่มตัวนี้แหละครับ จะไปจับตัวกับตัวรับที่อยู่บนผิวของเซลล์ที่อยู่ภายในปอด ตัวรับที่ว่านั้นมีชื่อว่า ACE2 ต่อจากนั้นเชื้อไวรัสตัวดังกล่าวก็จะเข้าสู่เซลล์ พร้อมกับมีการเพิ่มจำนวนมากขึ้น แล้วก่อให้เกิดการอักเสบของเซลล์ที่อยู่รอบๆ จากการอักเสบที่เกิดขึ้นนี่แหละครับ มันจะทำให้บางคนมีอาการเพียงเล็กน้อย หรือบางคนมีอาการรุนแรง ถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาล คำถามจึงเกิดมีขึ้นมาว่า อะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้เป็นเช่นนั้น คำตอบที่พอจะบอกได้ก็คือประการแรก ในกรณีที่เชื้อเข้าสู่ร่างกายในปริมาณน้อยๆ การอักเสบที่เกิดขึ้นก็จะไม่รุนแรงหรือไม่มีอาการอะไรเลย แต่ในกรณีที่ได้รับเชื้ออย่างมาก มันสามารถทำให้เกิดมีอาการรุนแรงขึ้นได้ และประการถัดไปก็คือ ในขณะที่มีการอักเสบเกิดขึ้นนั้น มันจะมีการหลั่งสารเคมีที่ทำให้เกิดการอักเสบตัวหนึ่งออกมา สารตัวนั้นมีชื่อว่าไซโตไคน์ บางรายนะครับ มีปริมาณของสารไซโตไคน์ในปริมาณสูง ซึ่งจะนำไปสู่การเกิดการอักเสบอย่างรุนแรง จากการอักเสบที่เกิดขึ้นนี่แหละครับ มันจะทำให้เกิดมีอาการทำลายเนื้อปอด ทำให้เกิดปอดบวม ถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาล ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ มันยังอาจทำลายอวัยวะที่สำคัญอย่างอื่น เช่นไตและหัวใจเป็นต้น นอกเหนือไปจากนี้แล้ว ยังมีปัจจัยอย่างอื่นอีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอายุของคน ประการที่สอง การที่คนเรามีโรคประจำตัว เป็นต้นว่าโรคเบาหวาน โรคความดัน โรคหัวใจและเส้นเลือด มีการสูบบุหรี่จัด โรคอ้วน ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีปัจจัยอย่างอื่นอีก เช่นกรุ๊ปเลือด ปรากฏว่าคนที่มีเลือดเป็นกรุ๊ป A ไม่ว่าจะเป็น A ลบหรือ A บวกหรือ AB ต่างมีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคโควิด -19 ที่มีความรุนแรง ประการสุดท้าย พันธุกรรมบางอย่างนะครับ ปรากฏว่ามีคนบางคน ที่มีพันธุกรรมบางอย่างผิดปกติไป ทำให้คนผู้นั้นมีความอ่อนแอ และก็มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคโควิด -19 ที่มีความรุนแรง นั่นคือ ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ